แล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ย
การเมืองนะคะ อ่ะเราไปดูเซตนี้ค่ะไบรท์เนสพี่ฮัทแล้วก็ตูมตามต่อเบรกของเราทรงชาติเลยค่ะนี่
มัน ฮะ ป้าย
สวัสดีครับ
ค่ะ โอ้ดีใจมากเลยที่จะไบรท์เนสด้วย
โอ้ย
โอ้ยกระทืบพื้นดินเลย
คนเราตั้งนาน
ใหญ่ใหญ่ลายใหญ่
ค่ะ รถติด
อะไรนะ
ลายใหญ่
อันนี้มาก่อนใช่ไหม
มาก่อนเห็นมากินอะไรที่นี่คะ
มาก่อน มากินบะหมี่ก่อนครับผม หิว
ค่ะแต่จริงๆมาจากกองละครเลย
ใช่ค่ะรีบบึ่งมาเขาปล่อยตัว5 โมงอะ
นั่นก็คือเรื่อง
แต่ง บ่วงมานั่นเองค่ะ
บ่วงมาร
ใช่ค่ะ
ค่ะซึ่งเนสเล่นเป็นแม่ของไบร์ท
ใช่ ดูแก่จังใช่ระลึกชาติได้
กับชาติเกิด ชาติได้
ถูกต้อง
ค่ะแต่ก่อนเป็นละครเราพูดถึงดาราเดลี่ก่อน9
ค่ะ
ปีไหมคะวันนี้มา
ใช่ครับผม 9 ปีดาราเดลี่น้ำใจไม่มีวันหมดนะครับ
ค่ะก็
ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นกิจกรรมดีๆ
อ่า
ที่ทุกคนสามารถช่วยกันทำบุญได้โดยการซื้อเสื้อ
อ่า
เสื้อนี่คือเป็นฝีมือการ paint จากเหล่าศิลปิน
ใช่เขาบอกว่า8
โอ้ยเพชรเลยเหรอ
เพ้น
คู่จิ้น
อ่า
8 คู่จิ้น
เราก็เป็นหนึ่งในนั้น
ใช่เป็นหนึ่งในนั้นโอ้โหดีใจมาก
โอ้ย ดีใจนะ
<laughs> ดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมดีๆแบบนี้ครับผมวัน
ค่ะ
ค่ะ
นี้ก็มามอบความสุขให้ทุกคนด้วยการร้องเพลงใช่
แย่
ท่านกำลังเอาไม่ใช่
โอ้
ไม่ได้เลยนะ
ค่ะพูดถึงเสื้อก่อนเสื้อมันเป็นลายอะไรไงบ้างคะ
ก็เป็นลายที่พวกเราบรรจงวาดกันสุดขีดนะคะเพราะว่าหลายๆคนก็รู้ว่าพวกเราไม่มีทักษะทางด้านศิลปะเลยทีเดียว
ใช่
เมา
บอกตรงๆเลยแต่ว่าคือวาดได้เท่าที่วาดได้เนสจะเป็นคนชอบวาดรูปผู้หญิงค่ะ
อ๋อ
ซึ่งตัวเองไม่มีส่วนไหนจะเติมส่วนนั้นมากที่สุด
นั่นก็คือ
คือได้ ไม่ต้องบอกเราดูเองดีกว่าตรงไหนที่เราขาดไปเราก็จะวาดให้ตัวเองได้มากที่สุดเราจะคิดว่าฉันคือคนนี้อะไรอย่างงี้ก็จะมีความสุขเล็กๆน้อยๆของเด็กผู้หญิงคนนึงอะ
อ๋อ อ๋อ
เป็นความเพ้อไปเบาๆ
เพ้อเบาๆค่ะ
ค่ะส่วนพี่ไบร์ทนะคะ
ของพี่ไบร์ทมีเป็นรูปเดียวแล้วก็เป็นรูปเดียวที่วาดได้ตั้งแต่อนุบาลนะครับเป็นรูปช้างสายก้น
เคยรูปเหมือนกันนะ
ซึ่งเป็นช้างที่
จริงเหรอ
พ่นน้ำ น้ำนั่นคือน้ำใจไง
อ๋อมีความหมายอ่ะ
เกี่ยวไหม
จ้า
ยัง
ลึก
น้ำใจ
ไงนะ
ซึ้งไหมลึกซึ้งไหม
ถึง
เป็นช้างพ่นน้ำไงเป็นการกระจายน้ำใจให้ทุกคน
ไม่แต่สงสัย โอ
ของนี้ก็เหมือนกันค่ะน้ำอกน้ำใจ
้ เออ
ใช่กระจายให้ทุกคนได้เห็นเหมือนกัน
อ๋อน้ำอกน้ำใจ
แต่สงสัยอยู่ว่าวาดช้างได้ตัวเดียวตั้งแต่อนุบาล
ใช่
อย่างอื่นวาดไม่ได้เลย
วาดแล้วมันแบบดูไม่ได้ฮะ มันดูไม่ได้จริงๆโอ้ยวาดผู้ชายยังวาดไม่เป็นเลยไปวาดผู้หญิงอีก
ก็วาดเนสไงวาดเนส วาดตุ๊ดละกัน
โอ้อันนี้ยิ่งยาก
ไม่รู้จะลากไปยังไง
เราเล่น
ไม่รู้จะล่ายังไง
ไม่รู้จะลากยังไง
แต่ว่าวันนี้ก็ได้ไปเจอแฟนๆด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ
นี่รู้ไหมว่าแฟนตัวเองมารอตั้งนานอ่ะ
ก็
แฟนคลับมารอเชียร์
มารอเชียร์นะใช่ค่ะก็เขามีกิจกรรมแต่เช้าแล้วนะ
โอ้เขาก็ทำเป็นประเพณีอยู่แล้วครับมารอก่อนศิลปิน2 ชั่วโมง
แต่ศิลปินก็จัดความฟินให้แน่นอน
อ่า
<laughs> ใช่ครับ
ค่ะพูดถึงความฟินและจิ้นของคู่นี้เป็นไงบ้างคะเหมือนเดิมเนาะ
ก็
หลังๆไม่ค่อยฟินแล้วอ่ะจะฟินเองแล้วเนี่ย
อะไรอ่ะจะปิดเองยังไง
เอาหลัง
ถ่ายรูปก็ไม่หวีดเลยเบื่อ
โอ
เฮ้ย้เรา
ย
เราเรื่อยๆมาเรียงๆอ่ะใช่เราเป็น
เป็นเพื่อนกัน
ใช่
เพื่อนกันเราแบบไม่ได้แบบ อะไรอย่างนั้นใช่แต่มิตรภาพก็โอเคไง
ถ้าสมมติอย่างนี้เขา จับมืออย่างนี้ห่วงปะ
ไม่ทำไมอ่ะ
ก็เป็นเพื่อนไงไม่ห่วงหรอ
ไม่ห่วง
จับไปปล่อยเลยนะ
พี่แจ๊คอะ ไม่ห่วงเป็นเพื่อนไม่ห่วงดิ
เอออะ
ใช่
ห่วงไหมคะห่วงเนสไหม
ไม่ครับไม่ครับ
ห่วงจะห่วงไม่ห่วงห
ห่วงสุขภาพมากก่ว่า
วงใช่
<laughs> ไม่ห่วงครับไม่ห่วง
สุขภาพ
เพราะว่านางป่วยไม่ใช่
นางป่วยนางป่วย
นางจิตป่วย
นางแบบว่า
นางแบบว่างานเยอะ
เออ
อะไรอย่างงี้
เออจ๋า
ค่ะวันก่อนก็ไปแถลง สุนทรภรณ์กันมา
ใช่
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
ครับ
สนุกดีค่ะโชว์สเต็ปการเต้นของหนึ่งฉากของละครเวที
อันนั้นแค่น้ำจิ้ม
อ่า
ขอบอกนั้นแค่น้ำจิ้มของจริงนี่
เพราะว่าเราเต้นได้แค่น้ำจิ้มจริง
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> ของจริงนี่โอ้โหใหญ่กว่านี้อีก
ยับนะยับเลย
ยับกว่านี้อีก
พังเหรอ
ไม่พัง
อ๋อเยอะนะอลังการ
ๆเต้นอย่างนี้เลย
เป็นเยอะ
วันนี้เป็นไรเหรอ
นี่คือ
เออวันนี้คึกนะ
ใช่
คือ
โอเคได้อยู่ได้อยู่
พี่เนทมองหน้าเหมือนแบบ
เข้าสถานการณ์ดีโอเค
เครียด แต่ก็ได้ดูเลื่อนไหมเพราะช่วงนี้เขาแบบมีเลื่อนกันหมดเลย
อ๋อใช่
ยังเนาะ
ยัง
เราก็ยังงาน
ต้นปีหน้า
ของเรายังเหมือนเดิมอยู่นะปีหน้าเราแต่ถ้าในปีนี้ก็ อย่ามีอะไรเลื่อนเลยดีกว่าค่ะเราอุตส่าห์เตรียมการไว้แล้วนะใช่สาธุค่ะสาธุฝาก
ก็ดูตามเหตุการณ์
ใช่ฝากด้วยละกันคอนคู่นะคะ
ค่ะใช่ 22
22 ธันวานี้นะคะที่เซ็นทรัลบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นทรัลลาดพร้าวนั่นเองนะคะก็จองบัตรกันเข้ามาได้เรื่อยๆนะคะทาง True Fan d i t i o n เองค่ะ
ใช่ซึ่งอยากจะบอกว่าจริงๆ21เนี่ยเขาซ้อมกันมาก่อนกับโคตรหล่อไง
yes โคตรหล่อนั่นเอง
มีโคตรหล่ออยู่ด้วย
สถานที่เดียวกันค่ะ
ใช่
ไม่ต้องกลับบ้านเลยนะคะ
นอนเลย
ปูเสื่อนอนเลยอีกวันต่อมามาดู BN อ่ะ
อ่
เออ
เลิศเลิศ
า
BN
ใช่แล้วค่ะ
เนสเขาแล้วพี่ไปละความพร้อม22นี่
22นี้
อ่า
ขอบอกเดี๋ยวมีซ้อมร้องเพลงต่อนะจ๊ะ
ไม่ใช่ซ้อมเรียน
เรียน
เราไปเรียนเพิ่มนะคะทักษะ
คือคุ้มอ่ะ
คุ้มมาดูครั้งนี้คือเพื่อให้มีประสิทธิภาพที่ดีที่สุดให้แก่ผู้ชม
คุ้มบอกเลย 1 ปีผ่านไปเราต้องพัฒนาตัวเองขึ้นมาให้ทุกคนได้ภาค่ภูมิใจต่อไปค่ะ
ใช
คือคอนเสิร์ตนี้จะติดปีกติดเกาะด้วย
<laughs> ไปไม่กลับเหรอ
ครั้งที่แล้วเราก็ติดปีกมาแล้ว
ใช่
คราวนี้
ปีนี้จะเป็นไงก็ต้อง
คราวนี้ติดจรวด <laughs> พุ่งไปเลย
ตูม
ชื่อคอนเสิร์ตว่าอะไรนะ
Brightness เกรียนมันฮาครับ
Brightness เรียนมันห้าค่ะ
นี่เหมือนโกนมุนโฮเลยเนาะ
ใช่ <laughs>
กมฮเหมือนกันไงเกรียนมันฮา
เบาๆก็ประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละ adapt อะไรประมาณนั้นค่ะ
ค่ะบางคนบอกว่าน้องเนสยิ่งอยู่ยิ่งสวย
อุ้ยขอบพระคุณค่ะขอให้สวยเท่าครึ่งหนึ่งของพี่แจ็ค
เอาแล้วพี่ไบร์ทอ่ะ
ไปยิ่งอยู่ยิ่งหล่อ
หล่อไง
ตกไปเมื่อกี้อ่ะ
หล่อ
เขาชมก่อนแหมเดี๋ยวก็จะชมเธอเหมือนกันแหละ
เอาละ
บางทีบางคนก็บอกว่าเนสเหมือนพี่ยุ้ยจีรนันท์ว่าไงบ้าง
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง
เฮ้ยสวยสวยถึงขั้นนั้นเลยเหรอ
สวยสวยสวยมาก
เฮ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ถ้าเห็น เน็ต ในดวงตาเห็นเน็ตประกายความงามได้ขนาดนั้นต้องขอบคุณนะคะ
อันนี้พี่แจ็คบอกคนเดียว
เขาบอกกัน
<laughs> แล้ว
พี่แจ็คบอกว่าเขาบอกกันเฮ้ยถึงแม้ว่าพี่แจ็คจะบอกก็ถือว่าดีใจนะสายตาพี่
อ๋อ
โอ้ใช่ฉันมองคนขาดตลอด
แจ็คนะ
โอ้ย
ส่วนพี่ใบนี่หน้าเหมือนเฉินหลงมาก
ช่วงปลีกจมูกเหรอ
แซว อย่าว่าไม่ไหว
แรง ไอ
ความเก่ง
เออ
นะเหมือนไงความเก่งเหมือนกัน
โอเค จะพูดเอง
ค่ะปิดท้ายเขาดาวอย่าลืมเนาะ
ปรบมือเลขเข้ามาเลยแล้วกันค่ะ
จริง
กับ The Bloom เขาใหญ่นะคะ
ใช่
เราสองคนไปเขาดาวที่นั่นค่ะปีนี้พิเศษมากคือเราได้ไปถึง
ใช่
The Bloom เลยค่ะไปร่วมเขาดาวนะคะใช่อากาศดีมา
เขาใหญ่โอ้โห อากาศดีมาก
ก
จริงไปเพิ่งไปมาเมื่อวาน
เพิ่งไปมาเมื่อวานซืน
จริงเหรอใช่
อ๋อเราไปทำอะไรอ่ะ
ไปเพิ่งไปฟังโชคใช่ไปเหมือนกันค่ะไป
มีงาน
ใช่ใช่ไปที่นมวัว
ฟังโชคชัย
เนสไปก่อนแล้วไบร์ทมาอีกวันแล้วพี่แจ็คไปอีกวัน
ใช่
เออ
อากาศคืออากาศดีมากนะ
3 วันติดเลย
จริง
แล้วคิดดูค่ะช่วงปีใหม่จะฟินขนาดไหนเราได้ที่พักดีๆด้วยนะคะแล้วก็พบกับศิลปินอีกหลายท่านด้วย
ใช่
จริง
เจอพี่แจ็คเรนด้วยนะคะ
พี่ไบรท์พี่เนสด้วย
ยอมจองบัตร
อยากให้มากันเยอะๆอยากให้มากันเยอะๆจริง
ราคาบัตรเท่าไหร่คะ
ไม่รู้จำไม่ได้ เอาเป็นว่าจบเลย
<laughs> เดี๋ยวไปติดตามดูมีรายละเอียดแน่นอนนะคะทางบ้านไบรท์เนสนะคะทางทีวีพูก็ติดตามกันเข้ามาได้
ๆใช่ ใช่รับรองครับว่า
จองกันเข้ามาเยอะ
เราก็ยังตั้งใจทำคอนเสิร์ตออกมาให้ดีที่สุด
ๆใช่ค่ะไปมันกันนะคะเราจะไปส่งท้ายปีเก่าพร้อมกันค่ะ
จริง
เย่
เย้
โย่
โย
ย่า
ยู ขอบคุณค่ะ
<laughs> <laughs>